ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็ขอสักนิดหนึ่งละกันนะว่าจะเกลือหรือมาเกลือ นะซูมไป แฟวดูสิครับว่า เราจะเกลือหรือไม่เกลือ ก็ดูจากสภาพน่าจะใช่ โอ้โห แมป แมปอาวุธ อาวุธ โอ้อาวุธสามดาว แงบ สามดาว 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 อาวุธ โอ้โห อาวุธกระบอง What the hell ตัว What the fuck What the hell ก็เป็นธาตุไฟ ฮะ เกลือ โอเค เกลือ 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 ขอโทษครับพี่ ที่แต่ก่อนเคยลบหลู่ว่าเป็นตัวกาก ออกให้ผมเถอะครับ จบ จบ จบเลย อืม จบบริบูรณ์ครับ แค่นี้แหละ จบแล้วกู
ตะโกนแบบกรี๊ดกราดเลยรู้ไหมกูอยากได้ตัวอะไรนี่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 ข้างล่างเนี่ยเออ กูอยากได้ตัวไฟอะไฟอะห้าดาวไม่งั้นก็ตัวข้างล่างอะสองตัว
โอ้ขอ ขอให้ไม่ต้องได้ ขอให้ไม่ต้องได้
ให้ได้เว้ยต้องได้ต้องได้ต้องได้
ขอให้ไม่ต้องได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เชื่อกูดิไม่ได้
โอ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม ไม่ได้นะ
เฮ้ย
สุ่มได้ครั้งเดียวเหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยมึงเอาอาวุธห้าดาวให้กูเฮ้ยอาวุธแค่สี่ดาวให้กูกูจนสี่ดาว เอออาวุธใหญ่กูไม่ได้เอาไปทำเหี้ยอะไรเลย อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยดูกันมีว่ากี่ดาวอ่ะ
อ่า ไปดูกูรู้ไอ้เหี้ย โอ
ใส่ของกระโปรงเห็นไหมกูบอกแล้ว สุ่ม้ได้ไหม สุ่มได้ไหม หยุดอัดคลิปเถอะ
ไว้มึงสุ่มมา ในทองกูว่าอ่ะไม่ได้
ฟ้าไหม
ตายไง ลาก่อนข้ามแม่งไอ้เหี้ย
ฟ้า
โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้เดะ หมดสุ่มไม่ได้
มาเติมนี่มา
เวลพาร์ท
มาเติมป่ะบริพาร์ทอ่ะมาเอาป่ะ
มามามากูจีมา
มา มากดเลยถ้ามากดได้ให้ร้อยหนึ่ง
เอาเงิน
กดอันนี้
ให้มา
กดไหน
กดอันนี้ ถ้ากดได้
กดอันไหนอะ
กดอันนี้ถ้ากดได้ร้อยหนึ่ง
คูณสิบเหรอ
ตัวละครนะไอ้หลงถ้าสุ่มได้ที่มันอยากได้แล้วมันจะให้มาร้อย
มันมันจะหลุดหรือไม่หลุดดูก่อนถ้าได้เดี๋ยวให้ร้อย
ทำไมอะ
กด กดกดกด
นี่เหรอ
ไม่ไม่กดนี้ถ้าได้ให้ร้อย ร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่ง
มากดยัง
มันได้แต่ เอาตังมาสองร้อย
จบจบจบไม่ได้
เอามาสองร้อย
ไม่ ชี้ชี้มา
อ๋อ
เฮีย โอ้
เอ้ยมีใหม่ด้วยนะเว้ย
ช่างมัน